สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้ามื้อนี้แม่ยายจอยได้เห็ดขอนมาพี่น้อง เห็ดขอนจ้าเห็ดขอนนี่จ้าแม่ยายจอยสิพาพี่น้องมาแกงเห็ดขอนจ้าใส่ผักอีตู แล้วก็ ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะใส่ปลาฉลาดน้ำจ้าพี่น้องจ้า ปลาฉลาดนี่ค่ะพี่น้องปลาฉลาดหอมๆเนาะค่ะเนาะ เริ่มขั้นตอนกันเลยจ้าแม่ยายจอยก็ได้ตั้งน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะแล้วก็สิเอาเครื่องที่เฮาได้ตำไว้เนาะจ้ามื้อนี้เป็นวิธีแกงเห็ดแบบบ้านๆแบบบ่ใส่ยานางน้ำยานางเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าแม่ยายจอยรู้สึกว่าแกงแบบนี้แซ่บกว่าเนาะค่ะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แม่ยายจอยบ่ได้ใส่น้ำยานางเด้อจ้าเด้อก็สิใส่เครื่องที่เฮาได้เตรียมตำไว้ มีหัวสิงไคมีพริกชี้ฟ้า บ่แม่นพริกชี้ฟ้าพี่น้องพริกจินดาแดงเนาะค่ะเนาะแล้วก็หัวหอม แล้วก็ข่าเนาะค่ะแม่ยายจอยตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตำไว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิใส่แบบ เป็นตอนๆแบบนี้นำเนาะค่ะพี่น้องเป็นตอนๆตอนๆแบบนี้นำเนาะค่ะใส่ลงไปจ้าแล้วก็หัวสิงไคเนาะค่ะเนาะ ปรุงนะคะเนาะพี่น้องปรุงรสชาติ ด้วย รสดีพี่น้องจ๋ารสดีนะคะเนาะรสดี ผงนัวจ้ะพี่น้องจ๋าใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ก็สิใส่น้ำปลาด้วยจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องชุนค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะมื้อนี้บ่ใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะมื้อนี้บ่ใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาสิใส่เป็นปลาฉลาดแทนเนาะค่ะ น้ำปลานี่บ่เข้มปานใดพี่น้องมันเป็นน้ำปลา แบบบ่มีความเข้มปานใดเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาแท้ เฮากะ สิใส่เห็ดลงไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋าใส่เห็ดลงไปจ้ะ ใส่เห็ดขอนลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋าใส่เห็ดขอนลงไป จ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพี่น้องดอกอ่อนๆจ้ะ เห็ดขอนกะ จะมีความราคาตอนนี้กะแพงอยู่เด้พี่น้องกิโลหนึงกะ200กว่าอยู่เด้ นี่จ้ะใส่เห็ดขอนลงไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิใส่ผักหวานนำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักหวานด้วยเนาะเฮาสิทาให้เห็ด สุกซะก่อนพี่น้องจ้าเห็ดสุกซะก่อนเนาะค่ะ เห็ดสุกซะก่อนเราค่อยใส่ ผักหวานเพราะว่าผักหวานนี่มันสุกง่ายสุกไวเนาะพี่น้อง สุกง่ายสุกเร็วนะคะสุกไวนะคะ จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้เห็ดกะสุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าเห็ดขอนของเฮากะสุกเรียบร้อยแล้วจ้าเฮากะสิใส่ ผงปลาฉลาดลงไปเนาะจ้าพี่น้องนี่ผงปลาฉลาดนะคะเนาะซื้อมาจากโคราชนะคะพี่น้องเพราะว่า ผงปลาฉลาดนี่จะมีขายเนาะค่ะ อยู่โคราชหลายเนาะค่ะเนาะ มีรสชาติหอมเนาะค่ะ หอมเนาะค่ะเนาะ ใส่แกงก็ได้ ใส่อ่อมก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ใส่แกงก็ได้ ใส่อ่อมก็ได้เนาะค่ะเนาะ ช่วยเพิ่มความเข้มข้น ความนัวเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมนะคะพี่น้อง เฮ็ดเป็นน้ำพริกก็ได้เนาะค่ะเนาะ น้ำพริกปลาฉลาดเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิแซ่บคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่แม่ใหญ่จอยก็ใส่ไปเบิดเลยพี่น้องจ๋า ให้มันนัวๆ หอมๆ ข้นๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ผักหวานลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ผักหวานลงไปจ้า อู้ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องจ๋า เมนูอาหารบ้านๆ เนาะจ้ะ เมนูอาหารบ้านๆ เมนูบ้านๆ นะคะเนาะ ที่เฮ็ดง่ายเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดง่ายแล้วก็แซ่บนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ อุ้ย ข้นอัวรั่วเลยพี่น้อง ข้นอัวรั่วพี่น้อง <laughs> ฮู้จักบ่เนาะจ้ะ ข้นอัวรั่วนี่อีหยังเนาะ สิว่าติเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาชิมรสชาติเบิ่งนำกันพี่น้อง เฮาจั่งค่อยเติมผักใบแมงลัก หรือว่าใบผักอีตู่บ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ การเฮ็ดกับข้าวนะคะ รสชาติบ่ตายตัว รสชาตินะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ อาหารอีสานนี่ก็เฮ็ดง่ายพี่น้อง เครื่องปรุงก็ไม่ต่างกันมากเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงต่างๆ โอ้ยพี่น้อง อันนี้แม่จอยลืมหั่นตอนหน่อยๆ ใส่ลงไปแล้ว โอ้ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เป็นตาแซ่บพี่น้อง หอมห่วยๆ กินกับข้าวสวยก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บพี่น้องจ๋า เฮาก็จะมาซิมรสชาติเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ชิมรสชาติดูก่อนว่าขาดอะไรบ้างเนาะค่ะ พี่น้อง นัวนัว นัวดีคักเนาะจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดนี่ พยายามอย่าให้เผ็ดเกินไปเนาะพี่น้อง แกงเห็ด เผ็ดเกินไปสิบ่แซ่บ ต้องเผ็ดพอดีพอดี อันนี้แม่จอยสิใส่น้ำปลาไปนิดนึงพี่น้อง เพิ่มน้ำปลาลงไปอีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อุ้ย ข้นอัวรั่ว หอมพี่น้อง หอมปลาฉลาด หอมปลาฉลาด แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ๋า นี่บ่ทันได้ใส่ผักอีตู่เด้อค่ะเด้อนี่ ให้มันสุกดีๆ ก่อนนะคะเนาะ ใส่ผักกับใบแมงลักนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้องมื้อนี้ หลังจากนั้นเฮากะสิมาใส่ใบแมงลักนะคะเนาะ นี่ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ทุกอย่างสุกเบิดแล้ว เฮากะใส่ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ ลงไปจ้า แซ่บๆ นะคะเนาะ อุ้ย หอมห่วยๆ พี่น้องจ้า อย่าฟ้าวปิดไฟทันทีเด้อค่ะเด้อให้ใบแมงลักมันอันนี้ซะก่อนใบผักอีตู มันยุบๆโตจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะให้รสชาติกลิ่นของความหอมของเขาออกมาซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะอุ้ยแซ่บพี่น้องจ้า แกงเห็ดขอนเนาะค่ะพี่น้องแกงเห็ดขอน ใส่ผักหวานใส่ปลาฉลาดเนาะค่ะพี่น้องจ้าคุณนะ สีสันพี่น้องคนอวยรวยอุ้ยพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันกับแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ กินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวนำกันจ้า อร่อยอร่อยนัวๆกันไปเลยค่ะนะคะเนาะไปจ้าพี่น้องตักใส่ถ้วยไปกินนำกันเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าตักใส่ถ้วยมาห่อนๆจ้าพี่น้องจ้า ห่อนๆควนห่วยๆอยู่นี่ค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินกับข้าวเหนียว แซ่บๆกับแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อ เห็ดดอกอ่อนๆพี่น้อง เห็ดดอกอ่อนๆเนาะแล้วก็ หอมปลาฉลาดพี่น้อง สุดยอด แซ่บแซ่บพี่น้อง เข้มข้นนัว นัวแล้วก็ หอม หอมผงปลาฉลาดที่เราใส่ลงไป เห็ดขอนดอกอ่อนๆ ผักหวานก็อ่อน ดอกอ่อนๆแบบนี้เอามาซุปก็แซ่บได้พี่น้องเนาะ ซุป สุดยอด ซดกินฮ้อนๆ แกงแล้วก็กินใหม่ๆ อู้ แซ่บ สุดยอด สุดยอด อุ้ย จ้ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะพี่น้องจ้า ก่อนจากกันมื้อนี้นะคะเนาะ แม่ใหญ่จอยก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่รับชมคลิปแม่ใหญ่จอยจนจบนะคะเนาะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จอยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยได้หลายจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ